นะฮะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เข้าสู่เกม Westland Survival ตอนนี้เราจะมาช่วยผู้ชายคนนั้นนะฮะให้เราผ่านจากโจรพวกนี้ไป ไปข้างหน้าก่อนนะฮะแต่เรามีผ้าพันแผล5อันฮะ ในกระเป๋าของผมเนี่ยจะมียาอยู่ประมาณ5แผงเลยโอเคทำการเอาของเศษขยะนี่ออกนะฮะเพราะว่ามันจะให้ขวางไม่ให้เราผ่านนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะโอเค นี่ไงเจอแล้วฮะโจรนี่ร่วงไปหนึ่ง มันจะโผล่มาไหม มันจะโผล่มาไหม เราดักตรงนี้ฮะ ไม่โผล่มามั้ง โอเคตอนนี้ผมมีหมาป่าอยู่2ตัวฮะ ให้เราสามารถผ่านไปได้ง่ายเลย โอเคไปเลยฮะ ไปเลยฮะไปเลยฮะ อะไรอะเดินอยู่ทำไมอะโอ้มีโจรอยู่นี่นะโอ้โหโอ้โห อันนั้นมันคือสุนัขฮะ ไปเลยไป เดี๋ยวมีอะไรแถวบ้างไหม โอเคไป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 แถวนี้ไม่มีนะฮะชุดผมจะพังเลยเนี่ย โอเค เราต้องเอาของเศษขยะนี่ออกโอเค มันมีอีกตัวหนึ่งโอ้โห นี่ ผมต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว เปลี่ยนอาวุธแล้วนะฮะเราจะอาวุธหอกยาวเลยกัน เพราะมันแข็งแรงกว่ามาเดินมาเดินมาเดินมาฮะ ต้องผ่านให้ได้ฮะถ้าผ่านนี่เราตายแน่นอน ถ้าเราไม่ผ่านนี่เราตาย โอเคมาฮะมาฮะมาฮะ มาฮะมาฮะ โอเค แล้วก็ เราให้มันขึ้นร่วมมือฮะเราก็ได้ ขนเอาออกฮะปึ๊บเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ย เอาผู้ชายคนนี้มันกลัวนะฮะมันจะให้เราน่ะ อ๋อผู้ชายคนนี้มันกลัวดูดิฮะ เลือดเขาเหลือ10925เอง โอ้สงสารฮะสงสาร สงสารฮะเลือดเขาลดไปนิดนึงฮะไม่เป็นไร ผู้ชายนี่ยังแข็งแรงอยู่เลยฮะ โอเคโอเคโอเคเราผ่านภารกิจมาเรียบร้อยฮะ โอเคแล้วก็ผ่านมาได้ฮะ รับของไม่ได้ฮะโอเค แล้วก็ทำการทีนี้ฮะเรา ไม่เมาเลยวะ โอ้มันไม่เมาเลยฮะ โอ้ เราเป็นอมตะนะฮะเราจะไม่เมา โอเค ทำการค้นกล่องเลยฮะ ค้นกล่องค้นกล่องค้นกล่อง มีอะไรบ้างขอ โอ้ของเพียบ พียบของเพียบของเพียบ กินไปเลยฮะกินไปเลยกินไปเลย เอาของที่เอาไปที่จำเป็นต้องการ โอเคเอาของอะไรที่ไม่เป็นจำเป็นมากกว่าฮะเอากลับบ้านด้วย ข้างหน้ามีท่อให้ผมกิน กินเลยเพื่อนกินเลยกินเลยโอเค เปิดดูกล่องอันที่สาม อันที่สามมีอะไร โอ้บริกึกกึกกึกกึยได้นะก็คือ ได้เลย ไปกินกาแฟด้วยนะกินกาแฟแบบดิบๆนะ เฮ้ย อันนี้กล่องที่โชคร้ายมาฮะอันนี้ของเยอะ โอ้ของเพียบ มากินเลยให้กินเลยฮะ เขาบอกว่าของที่กินเยอะโอ้โห เอาลืมทำของไว้ด้วยฮะลืมทำของ เอาเดี๋ยวที่นี่นะ โอเคก็มีแค่นี้ฮะ โอเค มาอยู่ข้างนอกได้ไงวะ งงว่ะ โอเคได้ไป19อันแล้วฮะ โอ้โหที่เราเพิ่มเยอะว่ะ โอเคทำการเปิดประตูออกไปฮะ ชึบ นี่ ดูดิพลังงานของเราเต็มนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เราอะเป็นสายเติมด้วยนะเป็นสายเติมด้วยเป็นสายเติมที่เราต้องการ โอเคไป ตอนนี้เราช่วยคนนี้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไป กลับบ้านครับผมโอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านมาแล้วฮะตอนนี้ก็มาถึงแล้วโอเคมาถึงแล้วก็ทำการ ไปเก็บของมันขึ้นเตือนภัยครับว่าเก็บของที่คุณปล้นมาในสลับวันนี้ฮะบอกว่าตอนเช้าไม่มีเก็บของที่คุณปล้นมาในสลับวันนี้ฮะก็ไม่มีอะไรแล้วโอเค ตอนนี้จะเปิดดูกระเป๋าดิ นี่ของที่ผมปล้นมา นี่ในบ่อน้ำนี่ผมก็จะเติมไปเยอะๆเลยรัวๆๆๆๆๆๆเห็นนะฮะ <laughs> โจรนี่ก็ตายแอ่งแรงเลยก็ดูท่าคนนี้ดิ โคตรจะโหนตูดเฉยเลย <laughs> เออ อีกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นนะฮะ ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นแล้วโอเค ก็กลับเป็นปืนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กลับเป็นปืนเหมือนเดิมเนี่ยปืนนี้ อันนี้มันคือปืนที่แรงที่สุดเลยฮะมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยแรงนะฮะโอเคเก็บนะฮะ แล้วก็ของคู่มือใช้ปื นการคราฟ ขอคู่มือปืนการใช้การคราฟ โอเค ตอนนี้มีสลับแค่นี้ฮะ โอเค แล้วก็จบไปกับเกม Westland Survival ฮะ ใครชอบเกม Westland Survival ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหัวได้ลงคลิปนะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย โอ้โห ไม่ใช่ทำแบบนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนี่ บ๊ายบาย